จังหวัดอุดรธานีทำพิธีบวงสรวงก่อนปรับสภาพพื้นที่สวนสาธารณะหนองแด สำหรับการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี 2569 8:09 น.นายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออนุญาตปรับปรุงพื้นที่ให้พร้อมก่อสร้างอาคารสถานที่ภูมิสถาปัตย์สวนไม้ดอกไม้ประดับงานมหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานี 2569 ตามแบบแปลนที่กำหนดไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งนี้มีนายณัฐพงษ์คำวงปินนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและนายสมพงษ์ทองทั่วประธานบริษัท SP คอนกรีตอุบลผู้รับจ้างร่วมพิธีณบริเวณสวนสาธารณะหนองแดตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรธานีโดยจังหวัดอุดรธานีได้ลงนามในสัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลรุ่งเรืองกลการด้วยวงเงิน 100,987,000 บาทในการปรับสภาพพื้นที่ระยะเวลา 240 วันจากนั้นก็สามารถส่งมอบพื้นที่ให้งานก่อสร้างการปลูกต้นไม้โดยมีแผนงานเพื่อรับมือกับฝนที่จะตกลงมาด้วยซึ่งทางผู้รับเหมามั่นใจว่าจะปรับพื้นที่เสร็จตามกำหนดแน่นอนสำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานีมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึง 14 มีนาคม 2570 ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตสายน้ำและพืชพันธุ์บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำหนองแดตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบนเนื้อที่ 1,030 ไร่เป็นพื้นที่น้ำ 400 ไร่และพื้นดิน 630 ไร่
ก็ขออนุญาตท่านพวกเราแล้วเราซาบซึ้ง ความเป็นนโยบาย ของบริษัทเราไปที่ไหน เบื้องต้น เราจะต้องเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโครงการนี้ก็ดีใจกับชาวจังหวัดอุดรเป็นอย่างมากครับ
ขายพอให้น้องหน่อย เอาหล่อกว่าตัวจริงได้ไหม
แล้วก็ผมขอยืนยัน กับ ท่านรองผู้ว่า ท่านผู้ว่าและก็ชาวอุดร ว่า บริษัทเรา จะพยายาม
ธานีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งส่วนราชการนะครับ ในพื้นที่นี้ก็เราได้ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะครับลงที่แล้วคอยดูแลติดขัดตรงไหนก็ขอแจ้งนะครับท่านผู้ว่าเรายืนยันกับทางผู้บริหารกระทรวง